สวัสดีครับ ทุกท่านคงรู้จักกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ที่สร้างผลงาน ได้รับรางวัลโนเบล โดยเฉพาะในเรื่องของทฤษฎีสัมพันธภาพ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั้น มีมุมมองด้าน การศึกษาอย่างไรครับ เขาคิดว่าการศึกษา ควรจะให้ความสนใจไปในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ การคิดแก้ปัญหา มากไปกว่า สิ่งที่ระบบการศึกษาในปัจจุบันสอนก็คือการให้จดจำความจริงทั้งหลาย ซึ่ง ในปัจจุบันนั้นหาได้ง่ายจากแหล่งข้อมูลต่างๆครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เชื่อว่าการศึกษาเปรียบเสมือนกับ ช่างตัดเสื้อ ที่จะต้องตัดเสื้อผ้าให้พอเหมาะพอดีกับผู้เรียนหรือนักเรียนแต่ละคน ไม่ใช่ เป็นแบบงานเหมาโหล หรืองานแบบโรงงานที่ จะตัดเสื้อผ้าให้กับ ผู้คนให้เหมือนกัน ซึ่งนักเรียนแต่ละคนนั้นต่างมีศักยภาพ ที่แตกต่างกัน ถ้าหากการศึกษาจัดระบบการศึกษาให้กับ นักเรียนแต่ละคนได้อย่างเหมาะสมแล้ว ก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพ ของเด็กนักเรียนได้ อย่างสูงสุดครับ อย่างประโยคหนึ่ง ที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า Education is not the learning of facts but the training of the mind to think หมายความว่าการศึกษา ไม่ใช่ระบบการเรียนที่จะสอนให้นักเรียนรู้แต่ความเป็นจริงเท่านั้น แต่ เป็นกระบวนการฝึกสอนฝึกอบรม ให้เด็กมีความสามารถในการคิดครับ การศึกษาสามารถ ที่จะ พัฒนาระบบความคิด การสร้างความคิด การสร้างไอเดีย ที่ การศึกษาสามารถ จัด ระบบให้เกิดความท้าทาย เกิดการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เกิดการกระตุ้นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เชื่อว่าการศึกษา ควรที่จะ มุ่งไปที่การพัฒนา เป็นแต่ละบุคคลไม่ใช่เหมารวมทั้งหมด ซึ่งถ้าหาก ปรับระบบการศึกษาได้อย่างนี้แล้ว โลกเราก็จะ มีการพัฒนาเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับ